สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบผมอีกแล้วลุงโป้ง กลับมาพบกันอีกแล้วกับแมป Untitled Boxing กลับมาอีกครั้งนะครับกับคลิปซีรีส์วิเคราะห์หมัด ถามว่าทำไมช่วงนี้ลุงโป้งไม่ค่อยได้อัพคลิปเกี่ยวกับแมปมวยเลย อัพมาแต่ละทีก็กลายเป็นคลิปวิเคราะห์หมัด เหตุผลง่ายๆเลยก็คือผมกำลังรอสไตล์ใหม่เข้าแมปมาอยู่ แล้วค่อยทำเกี่ยวกับสไตล์ใหม่ยาวๆ เพราะตอนนี้ที่เรากำลังเล่นกันอยู่นะครับผมผมบอกเลยว่ามันน่าเบื่อมากๆ มีแต่อะไรซ้ำๆเดิมๆนะครับ ผมเลยอยากให้มีอะไรใหม่ๆเข้ามาก่อนแล้วก็ค่อยทำคลิปทีเดียว
Okay.
แล้วก็สำหรับคลิปวิเคราะห์หมัดนะครับผมว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับใครหลายคน ผมเลยพยายามทำออกมาเรื่อยๆนะ ซึ่งคลิปในวันนี้ผมก็ได้มาจากคอมเมนต์ของน้องคนนี้ว่า ผมอยากรู้ว่า Ghost กับกำปั้นเหล็กใครเจ๋งกว่า เพราะฉะนั้นขอเชิญพบกับคลิปวิเคราะห์หมัด Ghost ปะทะ Iron Fist หมัดไหนโหดกว่ากัน ขอเตือนเหมือนเดิมนะครับว่าเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของลุงโป้งเพียงผู้เดียวเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ถ้าใครที่กำลังติดฟาร์มแมป Toilet Tower Defense อยู่ในตอนนี้ ลุงโป้งก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอ เป็ดตันช็อป ร้านค้าแมป Roblox ราคาถูกที่มีสินค้าให้เลือกอย่างมากมาย ทั้ง unit สุดเทพล่าสุดจากแมป Toilet Tower Defense และสินค้าใหม่ล่าสุดกล่องสุ่ม unit การันตีว่าได้แน่นอน มีทั้ง Mythic Glory และ Exclusive สุ่มแล้วแคปหลักฐานการสุ่มไปส่งเพจและรอรับ unit ได้เลย หรือใครที่เล่นแมป Blox Fruits และขี้เกียจฟาร์มเองแบบสุดๆ เป็ดตันช็อปก็ยังมี ไอ ดี ไก่ตันสุดโหดจากแมป Blox Fruits มาให้ทุกคนได้เลือกกัน แอดมินตอบเร็วตอบไวบริการประทับใจแน่นอน หากใครสนใจลิงก์เว็บไซต์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม เรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่า ก็สำหรับเกณฑ์การวิเคราะห์นะครับ ก็จะมี ห้า หัวข้อเหมือนเดิมเลย ก็คือ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง damage รวม เกราะ แล้วก็การ dash โดย skill Ability กับ ulti นะครับ จะถูกนับรวมในเรื่องของ damage รวมนะ
Okay.
เริ่มกันที่ เอ็ม หนึ่ง กันก่อนเลย สำหรับ เอ็ม หนึ่ง ของหมัด Ghost นะครับ จะมีลักษณะการต่อยที่ค่อนข้างเร็ว แถมสีไฮไลท์ตอนต่อยเนี่ยยังน้อยทำให้มองเห็นหมัดได้ยาก แต่ก็มีข้อเสียอยู่ที่หมัดออกแต่ทางเดิมๆทำให้ถึงแม้ว่าจะอ่านทางหมัดได้ยากเนี่ย แต่ถ้าใครที่เคยชินกับจังหวะ เอ็ม หนึ่ง หมัด Ghost นะครับ ก็อาจจะพอหลบได้ และในส่วนของ เอ็ม หนึ่ง Iron Fist นั้น จะมีลักษณะการต่อยใกล้เคียงกับหมัด basic เป็นการออกหมัดแรกแบบซ้ายขวาสลับกัน ความแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะยังไง Iron Fist เนี่ยก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความแรงอยู่แล้ว แต่ว่าข้อเสียของ เอ็ม หนึ่ง Iron Fist นะครับ จะอยู่ที่ความเร็วในการออกหมัด เพราะถ้าใครที่เล่นบ่อยๆนะครับ คุณจะรู้ว่า Iron Fist เนี่ยเป็นหมัดที่ออกหมัดได้ช้ามากๆ ถ้าสมมุติเอา Ghost กับ Iron Fist มาต่อยพร้อมกันแบบไม่นับเชิงนะ ยังไง เอ็ม หนึ่ง ของ Ghost นะครับก็ออกก่อน Iron Fist อยู่ดี เพราะฉะนั้นในส่วนของ เอ็ม หนึ่ง ส่วนตัวผมยกให้ Ghost ชนะไป
Okay.
ต่อมา เอ็ม สอง สำหรับ เอ็ม สอง ของ Ghost นะครับก็มีจุดเด่นเหมือนกับ เอ็ม หนึ่ง เลย ก็คือมีความเร็วแถมยังเห็นไฮไลท์น้อยอีกต่างหากแต่ว่าก็ไม่ได้เร็วเวอร์เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง นะครับแต่ก็ถือว่าเร็วในระดับหนึ่งนะ ข้อเสียของหมัด เอ็ม สอง Ghost นะครับก็ยังคงเป็นการออกทิศทางเดิมทำให้อ่านหมัดได้ง่าย อะไรแบบนี้ครับอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้ใครหลายคนนะครับไม่ค่อยเล่นหมัด Ghost กัน เพราะว่า เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง เนี่ยมันอ่านทางค่อนข้างง่าย แต่ถ้าใครเป็น main หมัด Ghost นะครับก็ช่วยกันคอมเมนต์มาบอกลุงโป้งหน่อยนะครับผมลุงโป้งจะได้รู้ว่าเนี่ยเกมนี้มันมี main หมัด Ghost เยอะแค่ไหนนะ ตัดภาพไปที่ เอ็ม สอง ของ Iron Fist ที่ยืนหนึ่งเรื่องของความแรง แต่ก็ยืนหนึ่งเรื่องของความช้าเหมือนกัน ทำให้ถึงแม้จะแรง แต่ถ้าฝ่ายตรงข้าม dash หลบได้ตลอดมันก็จบ จะดีหน่อยก็ตรงที่เอาไปเล่นคู่กับหมัดหลอกนะครับ แต่ว่าอย่าลืมถึงแม้ว่าจะกดหมัดหลอกใช่ไหมแต่ เอ็ม หนึ่ง ของ Iron Fist เนี่ยมันก็ช้าอยู่ดี ถ้าไปเจอคนที่เขาตาไวๆเน็ตไวๆนะครับบอกเลยว่าสู้ยาก เพราะฉะนั้นหัวข้อนี้นะครับผมยกให้ Ghost ชนะไปอีกรอบหนึ่ง
Okay.
ต่อมา damage รวม สำหรับหัวข้อนี้นะครับผมเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยก็ต้องคิดเหมือนกันกับผม ว่า Ghost นั้นเป็นหมัดที่มี damage โคตรเบา ใช้เวลาเล่นนานนะครับกว่าจะน็อกฝ่ายตรงข้ามได้สักครั้งหนึ่ง อีกทั้ง skill ability อย่าง Ghost Jab นะครับที่ถึงแม้ว่าจะเร็ว แต่ก็ไม่ได้มี damage สักเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่จะแค่เอาไว้ต่อยหยุดอีกฝ่ายเท่านั้นนะครับ แต่กลับกันสำหรับ Iron Fist ถือว่าเป็นหมัดที่ต่อยแรงที่สุดในเกมนี้ ไม่ว่าจะเป็นหมัด เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง หรือจุดขายของหมัดนี้อย่าง skill ultimate ที่บอกเลยว่าแรงแบบแรงมากๆนะครับผม ใครที่โดน ulti ของ Iron Fist ตอนที่สกอร์ สองสอง บอกเลยว่าเตรียมตัวแพ้ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นหัวข้อนี้ Iron Fist ชนะขาด
Okay.
หัวข้อต่อมาเกราะ สำหรับเกราะของ Ghost นะครับโดยปกติแล้วจะค่อนข้างบาง ยืนรับ damage ได้ไม่นานก็เกราะแตกแล้ว แต่ Iron Fist นะครับเป็นหมัดวงในหมัดหนึ่งที่มีเกราะหนามากๆ อีกทั้งยังมี skill passive ที่ทำให้โดน damage counter เบาลงอีกทำให้ยืนรับ damage ได้มากกว่า ฉะนั้นหัวข้อนี้นะครับก็คงต้องยกให้ Iron Fist ชนะไป
Okay.
และมาถึงหัวข้อสุดท้ายการ dash สำหรับการ dash นะครับ Ghost เหมือนจะทำได้ดีกว่า Iron Fist ไม่ว่าจะเป็นการ dash ซ้าย dash ขวา dash หน้า dash หลังนะครับยังไง Ghost ก็กินขาด เพราะ Iron Fist นี่ dash ได้ไม่ดีเลยนะครับ ถ้าเป็นช่วงก่อนโดน nerf ที่ Iron Fist เคย dash ได้ดีเหมือน basic หัวข้อนี้นะครับ Iron Fist ก็อาจจะชนะไปแล้ว แต่พอโดน nerf มาแล้วนะครับก็เลย dash ง่อยอย่างที่เราเห็นนะทำให้หัวข้อนี้ผมจำเป็นที่จะต้องยกให้ Ghost ชนะไปเลย
Okay.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิเคราะห์หมัด Ghost ปะทะ Iron Fist หมัดไหนโหดกว่ากัน โดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ยกให้ Ghost ชนะ Iron Fist ไปด้วยคะแนนสามต่อสอง แต่ย้ำอีกทีนะครับว่าทั้งหมดนี้นะเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงผู้เดียวเท่านั้น และเกณฑ์ที่ผมเอามาวัดนะครับผมก็ตั้งขึ้นมาเองนะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกนะครับถ้าจะมีใครอีกหลายคนคิดไม่เหมือนกับผม เพราะเราคงจะมองหมัดไม่เหมือนกันนะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้เกณฑ์เดียวกันมาวัด เพราะฉะนั้นใครคิดเห็นยังไงนะครับคิดว่าหมัดไหนเก่งกว่าเพราะอะไร ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม ส่วนใครอยากให้ผมเปรียบเทียบหมัดไหนกับหมัดไหนอีก ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ ถ้าคอมเมนต์นั้นนะครับมีคนสนใจและได้ยอดไลค์เยอะเหมือนกับคอมเมนต์น้องคนนี้ ยังไงลุงโป้งก็หยิบมาทำคลิปอย่างแน่นอนนะ สุดท้ายลุงโป้งก็ขอขอบคุณสมาชิกชาวหลอนทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟ เพื่อให้ลุงโป้งได้มีชีวิตเพื่อทำคลิปเลอะๆให้ทุกคนได้ดูต่อไป หากใครสนใจสมัครสมาชิกเพื่อเข้าร่วมชาวหลอนของเรา ก็สามารถกดสมัครได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิก หรือคลิกลิงก์ที่ใต้ description ได้เลยนะครับ บอกเลยสิทธิพิเศษเพียบ และถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงโป้งด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้พลาดคลิปใหม่ของลุงโป้งด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย